วันนี้คุณล้างมือหรือยังคะ สมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติกำหนดให้ทุก
ครับวันนี้เทศบาลนครนครศรีธรรมราช มีโครงการที่จะรณรงค์ในโอกาสวันล้างมือโลกนะครับเพื่อที่จะเชิญชวนชาวบ้านในเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราชให้ร่วมกันรักษาความสะอาดโดยเริ่มต้นที่การ รักษาความสะอาดมือของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นการทำกิจกรรมใดๆก็ตามที่ต้องใช้มือโดยเฉพาะผู้ประกอบการร้านอาหารในตลาดสดทั่วๆไปนะครับการล้างมือก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ ป้องกัน โรคภัยไข้เจ็บต่างๆซึ่งจะทำให้สุขภาพสุขอนามัยของเรามีพลานามัยดีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เทศบาลนครนครศรีธรรมราชก็เลยตั้งใจที่จะรณรงค์ให้ชาวบ้านในเขตเทศบาลมาร่วมกันนะครับช่วยกันดูแลชีวิตของตัวเองนะครับขอบคุณครับ
มือสะอาดอยู่ใกล้แค่เอื้อมด้วย7ขั้นตอนง่ายๆดังนี้ 1. ฝ่ามือถูกัน 2. ฝ่ามือถูหลังมือและนิ้วถูซอกนิ้ว 3. ฝ่ามือถูฝ่ามือและนิ้วถูซอกนิ้ว